ผมเกลียดโรงเรียนที่สุดในโลกเลย ไม่อยากไปโรงเรียน ไม่อยากไปโรงเรียน ไป ต้องไปโรงเรียน ไม่อยากไปโรงเรียน ไม่อยากไปโรงเรียน ผมเบื่อ อยากอยู่บ้านดูทีวี ผมไม่อยากไปโรงเรียน อย่ามาอ้าง เนี่ยเห็นไหม เฮ้ย เฮ้ย มันงอแงกันเลยเนี่ย ไปโรงเรียนเลย ไป อ้าว สวัสดี ทำไมถึงนอนร้องไห้งั้นล่ะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเพื่อนเนี่ย ผมไม่อยากไปโรงเรียน ไป ต้องไป ค่ะ แม่หนูชอบการไปโรงเรียนมากเลยค่ะ โรงเรียนเนี่ยที่แม่เลือกมาสนุกมากเลย แถมคุณครูก็ยังใจดีด้วยค่ะ จ้า โอ้ย โอ้โห โควิดนะเนี่ยเราเนี่ย ต้องไปโรงพยาบาลแล้ว เอาเชื้อหลายรอบมากเลยอะ มีไข้ด้วย ไอ้เชี่ย ไม่อยาก ไม่อยากไปโรงพยาบาล หนูกลัว ไอ้เชี่ย โอ้ย คุณหมอเขาแค่ตรวจไม่ฉีดยาสักหน่อยอะ ต้องไปหานางพยาบาลก่อน สวัสดีค่ะ ฉุกเฉินอะไรคะ พอดีว่าเขามีไข้นะคะ อ๋อ เสียไปตรวจที่คนนู้นนะคะ ไป น้องสิจะไปตรวจ สวัสดีค่ะ เขาเป็นอะไรเหรอคะ เขามีไข้ น้ำมูกค่ะ นะคะ จ้า อาป้าเป็นไงบ้าง โอเค มีไข้อยู่นะคะ หมอตรวจเร็วๆ เลยค่ะ ผมอยากกลับบ้าน โอ้ย เดี๋ยวคุณหมอเอาเวลาแก้ไข้นะคะ พอดีว่าเขามีน้ำมูกไหมคะ มีค่ะ โอเคค่ะ เอายาน้ำมูก แล้วก็เขามีอะไรต่อคะ ขอไอศกรีมไหมคะ ไอศกรีมค่ะ โอเคค่ะ เอานี้ค่ะยา ขอบคุณค่ะ ไปลูก สวัสดีค่ะ อะไรคะ พอดีว่า คุณจะกลับมาเมื่อไหร่ครับ อ๋อ กลับมาเที่ยงนะคะ ตอนนี้กำลังซื้อเค้กให้โอมอยู่ นี่วันเกิดโอมนะคะ เหรอครับ ผมหลงทางในเขาวงกตเนี่ย ไม่รู้จะไปทางไหน มาช่วยด้วย เนี่ยเขาวงกตเนี่ยงงมากเลย แล้วน้องโอมมา โอมอยู่ไหน โอม อยู่นี่ อ้าว แล้วแม่ แม่อยู่ไหนคะแม่ แม่อยู่ไหนเนี่ย ผมหลงทางในเขาวงกต อ้าว ลูก ลูกอยู่ไหนลูก โอมหลงทางในเขาวงกต ลูก อ้าว ลูก ลูกไปทำอะไรในเขาวงกต แม่บอกอะไรที่นี่ ว่าอยู่รออยู่ตรงนี้